สิ่งมากระทบรอบพังก็คือการกระเพื่อมซึ่งการเก็บารมณ์เพื่อที่จะดูทั้งสองระดับว่าหนึ่งตัวนิวันต่ตางๆความม่วงความขี้เกียจความเบื่อความหนาความเซ็งความทุ่นซาดค,ความลังเลพวกนี้เหมือนความขุ่นของน้ําแต่สิ่งที่มากระทบต่างๆมือจมูกลิ้นกายใจทําให้มันวกแวกไปกระรพป่อมเงกีโด้วยเหมือนกับการกระเพื่อมของน้ํา ถ้าหากว่าเราปรับทั้งสองระดับน้ําทั้งนิ่งและทั้งใสยมันจะแยกออกชัดเหมือนเราเห็นเงาหน้าเขาของเราชัดเวลาเรามองไปในน้ำกัรการเห็นภาพความรู้สึกภายในตัวเองเนี่ยในส่วนที่เป็นความไม่สบายกายก็ชัดในส่วนที่จิตของเรามันรู้สึกอย่างไรต่อเวทนาทางกาย มันรับไปหรือเปล่าหรือไม่รับหรือมันนิ่งเฉยในร่างกายที่จะปวดจะเจ็บจะหนักจะเบาจิตของเราก็ไม่ได้ไปใส่ใจแต่จิตของเราจะนิ่งสงบตัวนี้เหมือนน้าที่มันมันนิ่งนะม,มันน้ำที่นิ่งถึงแม้บางครั้งจะมีอะไรตกลงไปบ้างแต่ว่ามันไม่ได้ท,ทําให้น้ํานั้นมีขึ้น ิ่งที่ตกเข้าไปเราไม่ใช่เป็นกิ่งไม้เป็นอนั้นจะเป็นใบไม้จะเป็นผงเป็นฝุ่นเบานะเพราะฉะนั้นในการเก็บอารมณ์ก็เพื่อที่จะเห็นสภาวะสองอย่าง,งความนิ่งของจิตสองความใสของจิตซึ่งเราจะต้องอยู่ในสถานที่สงบพอสมควรแต่ที่นี่เราไม่มีห้องเป็นของใครของมันตแต่ถ้าในสำนักปฏิบัติธรรมเ,เขาจะมีห้องเก็บอารมณ์ที่ไม่ต้องไป เกี่ยวข้องกับสิ่งางนอกแล้วก็เราก็จะดูน,นั้นคือหลักวิธีการโพทธิยานว่าเข้าใจดูกายดูใจเป็นแล้วก็จะเข้าเก็บอารมณ์จะเป็นเจ็ดวันสิบวันยี่สิบวันเดือนหนึ่งก็แล้วแต่แต่ที่นี่เราทําเป็นตัวอย่างว่าเ,ออเราทําอย่างนี้นะต่อไปคนไหนที่มีโอกาสไปเกี่ยวอารมณ์ตามสํานักต่างๆก็ต้งตงองฝึกดูที่หลายๆวันจิตของเรายิ่งนิ่งมากยิ่งใส่มากเนะี่ยมันก็ยิ่งเห็น ภาพต่างๆสมมติศาสร์ที่มันลึกถ้ามันนิ่งและใสมากเราก็จะเห็นตัวปูปลากุ้งหอยปูปลาอะไรต่างๆที่ตกลงไปในสตร์นั้นหมายควคนที่เก็บอารมณ์ได้ดีเห็นภาพนิ่งของจิตจิตแล้วก็จะเหมือนกับมันย้อนหลังรีวิวตีกับเรื่องวัยนอนาดีต่างๆตั้งแต่เราเกิดไปถึงเัจจุวันวจิตวิจตีกับเหมือนเรานั่งอยู่บนขอบสระแต่เห็นใต้สระ แม้สัตที่มันจะลึกเท่าไรก็ยังเขีนอยู่นั่นหมายความว่าอดีตของเรามันจะยาวไปเท่าไหร่เราก็สามารถย้อนไปได้ลึกได้ในรายละเอียดต่างๆทุกวันนี้เราเราึกย้อนกลับไปไม่ได้เพราะอะไรเหมือนน้ามันขุน่นอะไรอยู่ใต้น้ําเราก็ไม่รู้ปลาอยู่ยในนั้ากี่ตัวปลาอะไรบ้างอะไรตกลงไปในน้ําเราก็จะไม่เห็นน้ำมันขุน่นลักษณะจิตของเราเหมือนกันถ้ามันขุ่นมัดด้วยราคาโัวสาม,มูฮั เราก็ไม่เห็นอดีตอนาะคตของตัวเองก็ในการที่เราจะมาเกิดความเข้าใจความจริงชีวิตของตัวเองก็น้อยลงไปนี่ความหมายของการเก็บอารมณ์นะตนนั้นเองในเบื้องต้นเราจะนั่งกันห่างโนะดยเฉพาะช่วงเช้าถึงเกณฑเนี่ยการเข้าออกผู้คนก็ยังไม่มาก ช่วงต้งเช้านี่อาจจะใช้ที่ขอบสระด้านนู้นซึ่งมีรอบวงที่กว้างพอสมควรเราอาจจะนั่งห่างกันประมาณสักวานสองวาก็พอนั่งได้อยู่วันนั้นเราไปนั่งแค่สิ่เดียวแต่อีกสิ่หนึ่งยังว่างอยู่วันนี้เราอยากขยับห่างจากนั้นแต่ช่วงจะแต่อบูบูจเสร็จถึงเจ็ดโมงกว่าเราจะลองดูสักชั่วโมงหนึ่งในช่วงตอนกลางวันอาจจะใช้ ที่นี่สักครึ่งหนึ่งทั้นนี้สักครึ่งหนึ่ง,งก็ไม่แออัดเกินไปกนนังานห่างกันเราก,ก็ลองลองดูจำกัดพื้นที่เพราเรวสำหรับคนใหม่ที่ยังไม่เคยเลยก็อาจจะกระวนกระวายดิ้นรนก็ค่อยปรับออกอพีเดียวจะคอยดูช่วยตรงนั้นแต่สำหรับคนที่คุ้นแล้วก็สามารถที่อยู่จำกัดพื้นที่ได้ยาวคอยปรับเดียบทปรับ,บรับ,บนั่งเดียบทนั่งต่างๆ ถ้าไม่จําเป็นก็จะไม่เน้นเดินอย่างมากก็ยืนก้าวหน้าก้าวหนึ่งหลังก้าวหนึ่งพอเกิดผ่อนคลายถ้ามันผ่อนคลายแล้วก็นั่งต่ออีก็ลองมันดูวันนนึงเท้วพรุ่งนี้ก็เป็นวันกิจกรรมหลายๆอย่างเผื่อว่าเป็นตัวอย่างว่าถ้าเราต้องการปิดห้องของเราทําที่บ้านดูสักวันสองวันสามวันหนึ่ง มันก็จะเกิดความก้าวหน้าในตัวของันเด็กยมคนหนึ่งที่รัสเวียการทำงานแทนนัรมาได้ทุกวันเนี่ยยกสมพรเมื่อก่อนเขาทํางานในกาสิโนแต่ว่าเขาเป็นคนรามมีศรัทธา่นการปฏิบัติสูงมากพอเข้าใจเรื่องลูกน้มเก็บอารมแล้วเขาเขาลาออกเลยนะเดินเข้าไปแสง,ง 3, เนี <c oughs> ่ยเดือนหนึ่งสามพันกุหลาบนลมาศึกษาเรื่องนี้โดยเฉพานะในที่สุดก็ได้ผลของเขาคือ ลาหยุดงานทั้งๆท,ที่ทํางานอยู่สุกเสาร์อาทิตย์ก็ามาเก็บอารมณ์ปฏิบัติในช่วงไหนเขาหยุดได้สามวันเขาเก็บสามวันอยู่ได้สี่วันเขาเก็บสี่วันในบ้านเขาก็กบอกลูกสามีนะนี่นฉันทํากข้าวใส่ในตู้เย็นหมดแล้วพวกเธออยากะก็บจริงก็เป็นอุ่นกินเองนั่นแหละกันฉันขอเก็บตัวสามวันห้าวันไปลูกผัวเขาก็ไม่เปควรก็ได้ผลของเขา ปัจจุบันในเวลาจะมาไม่อยู่ใครมาต่างด้านที่มาเก็บอารมณ์ที่ลาสเวกัสที่วัดเดนมาก็ก็ให้โยมุูพรเป็นทีเลี้ยงในช่วงที่ผ่านมาดูมันโยมอุ้มนะพ่อแม่ก็มาปฏิบัติอันนี้สงูงผู้สูงอายุสองท่านมันจะชี้กับผู้ก็มาเก็บอารมณ์อยู่ที่ลาสเวกัสให้โยมสูพรเป็นทีเลี้ยงเพราะฉะนั้นถ้าทําจริง,รงมันมีผลนะมันไม่ใช่เรื่องมันไม่ใช่เรื่องที่ว่าเรา จะไปทำแบบรูปแบบทั้งหมดที่เป็นเรื่องใหญ่เรื่องลึกเ,เรื่องยากไม่ใช่ถ้าเราถูกต้องแล้วบางทีมันเป็นเรื่องง่ายๆแต่ด้วยความที่เราไม่ได้ทําความเข้าใจชัดเจนเราก็คิดไปบางทีพระหรืวัดร้อยวันพันปีไม่เคยทําเรื่องนี้เลยก็มีเพราะไม่มีกิรียานมิตรและไม่ใส่ไม่ศรัทธาที่จะทํา แต่เรามีกริริยามีศรัทธาที่จะทาอาจจะรู้เห็นเขาเ้าใจเรื่องนี้ในภายในวันสองวันเพราจะมาอยู่ที่ความถูกต้องความโอกาสที่เหมาะเจาะมากกว่าที่จะว่าจะต้องอาศัยเวลาด้วยความยุ่งยากทางทฤษฎีตำรานั้นในการเก็บในขณะที่เรานั่งเราเพียงแต่บ้วบัดทุกข์กับทุกขเวทนาที่มันหนักเท่านั้นเองก็เป็นเบา ให้เน้นความรู้สึกทางกายเป็นหลักเรื่องจิตนั้นเอาเป็นนี้เอาเป็นเรื่องเวลาไม่ได้เพราะเปลี่ยนตลอดเวลาเดี๋ยวเบื่อเดี๋ยวเซ็งเดี๋ยวชอบเดี๋ยวไม่ชอบเดี๋ยวหงุดหงิดเดี๋ยววุ่นวายก็อย่าไปสนใจมันเพราะจิตของเราเหมือนเด็กงอแงตลอดเวลาแต่ร่างกายเนี่ยถ้ามีสติกักับแล้วเขาบนพ่อเหมือนแม่พึ่งได้แล้วเขาส่งไปตรงมาเขาหนักเขาก็บอกว่าหนัก ขาสบายเขาก็บอกว่าสบายเพียงแต่ว่าไหนที่มันเกินไปเราปรับให้เขาหน่อยเท่านั้นเองแต่เราเน่ไปเชื่อใจมากกว่าเชื่อกายถึงทุกข์ไงเพราะฉะนั้นจิตของเราเนี่ยแปรปรวนตลอดเวลาเพราะว่าเขาสั่งสมมาตลอดดังนั้นเราจึงมางเจริญกายกาย,ยานุปัสสนาเพื่อที่จะเอาสติมาไว้ในกายแล้วก็บำบัดเวทนาเป็นหลัก ในช่วงเก็บอารมณ์เรื่องความคิดเรื่องอารมณ์ถ้าไม่จําเป็นก็อย่เพิ่ไปไปยุ่งอย่างน้อยอยู่กับกาและเวทนาทางกายสักเจ็ดสซแต่ถ้ามันจําเป็นต้องรู้ต้องทำก็ให้มันออกมาเป็นลักษณะสติปัญญาหรือธรรมาลงเท่านั้นไม่ควรจะให้เป็นสังขารหรือการปรุงเพราะสติเพราะจิตมันมีอยู่สลักษณะหนึ่งจิตที่เป็นธรรมารม สองจิตที่เป็นสังขารสามจิตที่เป็นสติปัญญานะเพราะนั้นในส่วนที่เป็นธรรมรงและเป็นสติปัญญาไม่มีปัญหาเช่นเรานั่งอยู่ปฏิบัติอยู่เกิดปวดหนักปวดเบามันก็ต้องกำหนดสติขึ้นมาว่าฉันจะไปอย่างไรห้องน้ำอยู่ที่ไหนแะไปอย่างไรถึงจะเกิดมีสติสัมยาต,ตลอด ในการนึกวางแผนอย่างนี้แล้วก็เริ่มทำเนี่ยมันเป็นสติปัญญามันล้องกับความจริงว่าอาการหนักแล้วบอกเราว่าจะต้องไปอันนี้เรียกว่าความคิดทําหน้าที่เป็นสติปัญญาเพราะมีความจริงปรากฏอันที่สองความคิดที่เป็นธรรมารงเช่นนั่งเนี่ยเห็นปลาที่มันกําลังแหวกว่ายในน้า,นา ก็รู้ว่าแบบไหวกันนั่นเองเห็นนกได้ยินเสียนงนกร้องเพราะหรือไม่เพราะก็รู้ว่าเสียงนกนั่นเองได้กลิ่นดอกไม้แถวนั้นหอมมาแล้วพรู้ว่ากลิ่นท่านั้นเองไม่จําเป็นต้องไปปรุงต่อน,นี่เป็นปลาอะไรสวยหรือไม่สวยอันนี้เป็นสังขาระนะนกนี่เป็นนกอะไรรอ้องเพราะอย่างกี้เป็นสังขาร่นะ เราไม่ป็นกีนอะไรแบบนี้เราเคยกีที่ไหนมามันก็คิดอันนี้เป็นสังขารตัวนี้ปังหาที่จะต้องระวังแต่ตัวมากระทบตาหูจมูกลิ้นกายรูปเสียงเสียกระทบแล้วรู้เฉยๆก็ปล่อยวางไปกลับมารู้ความรู้สึกตัวใหม่อันนี้เป็นตัวธรรมารมกระทบแล้วจบความคิดถ้าการกระทบธรรมารมแบบนี้ไม่มีปัญหาไม่ทําให้จิตจะเพิ่มแต่ในกรณีที่ทําให้จิตกระเพื่อมมีกรณีเดียวก็คือกรณีที่เป็นสังขาร คิดต่อสมมุติว่าเราปวดหนักปวดเบาแล้วก็กั้นเอาไว้หนักเบาก็าจะไปทันทีก็ไม่รู้ว่าช่วงห้องน้ําอยู่ที่ไหนจะไปอย่างไรทางก็แค่คิดวนไปวนมาอยู่นั้นแล้วไม่ยอมไปลักษณะ,ะน,น,นี้เนี่ยสติปัญญากลายเป็นสังขารเพราะไม่ได้รับการตอบสนองทันทีเพราะด้วยความลังเลนะด้วความลังเลดังนั้นเราก็คอยระวังตัวเดียวคือตัวจิต ที่มันได้รับก,การกระทบผิดีหรือสิ่งที่เราจะต้องทําแต่เราไม่ได้ทำ,ทำาดิดดีมันจะแปลเป็นสังขารน,นาทีตัวสติสัมปชัญญะที่เราต้องฝึกเพื่อไปแก้ไขโดยนี้แก้ไขเพื่อระวังธรรมอารมณ์ที่เป็นทพาที่มากระทบและระวังสติปัญญาที่นํามาใช้แล้วจะไม่ปรุงต่อเป็นสังขารคือใช้แล้วจบคือปวดหนักปวดเบาืูว่ามันท,ทาท่าจะทนามาได้ก็ขยับ ก็ลุกไปห้องน้ำมองส่มอยู่ที่ไหนก็ว่าเันไม่ตามให้ปัจัจแล้วขณะที่ลุกไปเดินในขณะเก็บอารมณ์เราต้องเห็นความสําคัญของการเคลื่อนไหวของกายมากกว่ากับเคลื่อนไหวของจิตเพราะกายนั้นมีมีความเป็นรูปธรรมท,ที่เราสามารถดูแลป้องกันจัดการได้ไง่ายกว่าแต่จิตมันเป็นนมามธรรมลื่นไหลตลอดเวลา เะนั้นเราจะไปให้ความสําคัญถึงม่งมากไม่ได้เพราะอะไรเพราะสติสัมปชัญญะที่เราฝึกเนี่ยมันยังไม่พัฒนาเป็นญาณเป็นวิปัสนาญาณมากนะักเราจะไปจัดการแต่จิตเองไม่ได้การที่เราจะจัดการจิตได้ตามต้องการก็แต่เมื่อสติสัมปชัญญะที่เราฝึกนี่มันได้แปลงเป็นวิปัสนาญาณแล้วเราก็ใช้มันจชนชํานาญแล้วใช้มันเป็นนั้นไปจัดการจิตไปดูจิตไม่มีปัญหาแล้วเพราะมีเครื่องมือแล้ว แต่ในชั้นเราคนสามวันห้าวันเ็ดวันเนี่ยการที่จะสติสัมยับแปลเป็นปัญญาญาต้องมาจัดการกับจิตเนี่ยมันยังไม่ถึงขั้นนั้นเท่าไหร่แต่เราก็มาฝึกฝนในขั้นกายกรบมฐานนี้ให้ชํานาญดังนั้นเองเรื่องของการเก็บปฏิบัติหน้าที่การของรนเชื่อจึงมี2ลักษณะหนึ่ลักษณะเรียกว่าเก็บอารมณ์สองลักษณะที่เราเก็บสติ ถ่าเวลาเราจัดห้าวันเราจะเก็บสติแค่สามวันเก็บอารมณ์วันหนึ่งหรือสองวันเพราะมันเป็นเรื่องเข้มถ้าคณไม่มีสถานมมีปัญญาจริงๆก็ทําไม่ได้นะถ้าเจ็ดวันก็จะเก็บสติแค่สี่วันเก็บอารมณ์แค่สองวันหรือสามวันถ้าสี่วันจะเก็บอารมณ์เก็บสติแค่เจ็ดเก็บเก็บสติแค่หกเก็บอารมณ์แค่สามหรือสี่วันก็จะแบ่งไปตามแต่ส่วนนั้น สำหรับในคอร์สแต่ในกรณีคนๆนั้นสามารถปรับกายปรับใจเป็นแบ่งตัวความรู้สึกระหว่างกายเป็นว่าใจที่จะไปดูกายสักเท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์ไปดูจิตเท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์แบ่งเป็นกําหนดรู้เป็นแล้วแก้ไขนิวรณ์เป็นตัวนั้นสามารถเก็บได้เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์ก็มีปัญหาแต่ถ้าหากว่าไม่เข้าใจยิ่งชัดเนี่ยการก็ไปเก็บอารมณ์เก็บเข้มเป็นเรื่องทุกข์ทรมาน ดี่นี้ก็เพี้ยนอย่างง่ายๆนะเพราะฉะนั้นหนึ่งที่ว่าครูอา,อาจารย์เข้าใจในการแก้อารมณ์หรือไม่นี่น็เ,นเรื่องสองําคัญน,นั่น,น,นในเทคนิคการโค้เทนคือมีสองขั้นตอนเหมือนกับไก่เมื่อมันไข่ได้ครบแล้วเนี่ยมันก็ต้องฟักช่วงที่หนึ่งคือมันต้องขไข่ให้ครบตามที่ธรรมชาติมันต้องการสองเมื่อครบแล้วสมมติแม่ไก่แม่หนึ่งมันต้องไข่มาครบคือส,สิบ,บสิบใบหรือแปดใบ,บ มันรู้ว่ามันหมดแล้วมันก็จะพักต่อใช้เวลาพัก่อกเ่าไหร่สองอาทิตย์สามอาทิตย์เสียที่เจอกระทั่งไข่แต่้ล่องเป็นลูกไก่เป็นเป็นส่วนที่สองเพราะฉะนั้นช่วงทีเเ่เก็บสติเนี่ยเหมือนที่ไก่มันยังไข่ออกมาไม่หมดก็เก็บไปเรื่อยเรื่อยเราจะมาไข่หมดช่วงที่สองเมื่อเก็บสติแล้วรู้ว่า อะไรเป็นอะไรกายเป็นกายจิตเป็นจิตพอจะแยกออกแล้วเข้าไปเก็บอารมณ์อยู่เฉพาะเหมือนก็แม่ไก่เขาจะต้องกุกไข่เพื่อให้อุณหภูมิให้ความร้อนต่อเนื่องจนลูกไก่ได้ได้ออกมานะอันนี้คือความหมายของการเก็บอารมณ์ดังนั้นวันนี้เราจะทําเรื่องนี้ดูนะก็ขอความร่วมมือว่าพระเราก็จะ สี่ห้ารูปก,ก็ลองอดูลสมมติเราเรานั่งรอบสาะเนี่ยสมมติว่าระยะห่างประมาณสักคนละสองวาครบทั้งหมดรอบนั้นในช่วงสองวานี่ก็ถ้าสมม,มติเรามีจำนวนห้าสิบห้าสิบคนพระห้ารูป ก็จะนั่งขันพระหกลูกละหกสิบพระหกลูปก็ขันละช่วงละสิบคนสิบคนเพื่อเอามวยความสะดวกและเป็นเพื่อนว่าอะไรมีชุกเฉิญในขณะนั้นก็จะช่วยกันด้อย่างนี้คือหลับธรรมดูนะในช่วงกลางวันหลังจากเห็นแล้วเนี่ยข้างล่างเริ่มคนเข้ามาบรรยากาศไม่สะดวก คนตกแดดออกแตาข้างบนที่ปลอดภัยแล้วครบเก็บข้างบนนี้อาจจะอ้าวนิดหน่อยไม่ก็นไลนเพราะมีลมพ่าน <c oughs> นะจนไปถึงนุ่นสี่โมงห้าโมงเย็นก็ลองทําดูโดยเฉพาะสาําหรับผู้เข้ามาใหม่ก็จะคนไหนที่สู้ไม่ไหวก็ะก็จะแยก,กออกไปทำ,ปทำข้างล่างก่างหักแต่คนไหนมีความเข้มแข็ขงพอที่จะทําทไหวก็จะปล่อยให้ทำไปเรื่อยๆแล้วก็จะดูอาการแปรปลวนของแต่ละคน บางคนนิ่งสงบทำไปได้เรื่อยๆไม่มีอะไรแปรปวนวุ่นวายดินน้นนาดิ้นดังแล้วก็ให้ทำไปเรื่อยๆบางคนชั่มงเดียวเข้าห้องน้ำปิดส0สิบครั้งนี่แสดงว่าแปรปวนมากแล้วมันก็แยกไปข้างล่างเพราะเพราะไปกับจิตหมดไม่ได้ดูกายไม่ดูดูเวทนาเพราะว่าความเข้มแข็งของสติสัมยาชีพไม่พอที่ไม่สามารถที่จวคับคมจิตให้อยู่กับกายได้ก็ต้องเขาเรียกว่าความเข้มแข็งยังไม่พอแล้ก็แยกให้ไปทำต่างหาก ที่แม้แต่ผู้ที่มาก่อนก็ตามเก็บอารมณ์แล้วลุกลุ้ยลุกลุ่นเยอะจะทําท่านั่งหรือจะทําท่ายืนเยอะแสดงว่ากําลังของสติไม่พอเราก็จะแยกออกไปแต่คนไหนสามารถรักษาการปรับนีบทเป็นนิบทได้อย่างเป็นระบบต่อเนื่องกันเป็นชั่วโมงชั่วโมงโดยที่มีอาการแปรปรวนหรือลุกลี้ลุกล่นก็แสดงว่าเออเริ่มได้สมาธิ ็จะปล่อยให้ยาวได้ก็จะดูแลเป็นคนๆไปนะเพราะฉะนั้นในช่วงช่วงเช้าลงทรรดูนะจากช่วงนี้ไปถึงจะเจ็ดโมงเสร็จนะแล้วลงทําดูช่วงเช้าชเป็นช,ชายที่ตรงนั้นแต่หลังจากฉันเช้าเสร็จแล้วเนี่ยก็จะทำที่ตรงเนี้เพราะหลังจากฉันเช้าเสร็จแล้วทุวคนก็เริ่มเข้ามาบรรยากาศก็ไม่สนุกจากนี้ไปถึงเจ็ดโมงนะ คนก็ยังไม่เข้าไม่ออกเราพอนั่งได้อยู่นะเพราะนั้นก็ตอนนี้เก็บน้ำสีเก็บน้ำสีแล้วก็เอาเก็บน้ำสีมาก,ก่อน ไปกลุ่มละตอนนี้ตามารยะเบียนตามีเท่าไหละเจ็ดห30ิบห้บสามสิบใครรู้บ้างฮะหกสิบ <50, 50. S 1> นะหกก็ในกลุ่มละสิบคนในกลุ่มละสิบคนหมายความว่าสิบคนสภา,าก็จะสมมติกลุ่มแรกพระอาจารย์สวินนำไปไปถือนูน ون. ศาลา,าชายน้ำที่ใกล้กับศลาลาหลวงทับสิบคนจะมีตัวนงจัดช่องระยะในกลุ่มของตัวเองประมาณประมาณสักสองวาประมาณเมตรกว่าสองเมตรก็ได้กลุ่มต่อมาก็ขอหลวงพ่อไส้ทองสิบคนกลุ่มตระมาก็ของท่านพันสิบคนกลุ่มตระมาของท่านตองสิบคนกลุ่มต่อมาของหลวงพ่อ ใชยนั้นสิบคนแล้วก็หลวงพจะดูแลจัดการให้เขาที่เขอทานก่อนแล้วหลวงพ่อจะอยู่ท้งท้ายตะนต้นหลวงพจัดการช่องห่างเท่ากันไหมแล้วก็ตรงไหนที่ไม่เหมาะหลวงพ่อก็ขอโอกาสเป็นคนดูแลจัดการขออนว่าตรงนั้นคิดว่าตรงนี้เราพร้อมนะที่มนรดนบิน์ สะพานไม้ที่เรานั่งไว้แต่ให้ทีนี้ตอนนั้นเรานั่งเพียงครึ่งเดียวทีนี้เราจะอ้อมไปให้เต็มเลยก็แถวหน้าแถวหน้าที่ไปเราจ์บินก่อนผู้ชายที่นั่งน่าจะเอาไปได้ไหมอเอาไปด้วยไปถ้าไม่นักถ้าคนไหนถือว่านั่ไม่ไหวก็ไม่ต้องเอาไปก็ได้เออที่วน,นนั้นนะจ้างบินจัดการจัดบินนำไปก่อนโดยเฉพาะผู้ชาย น้ำไปด้วยตับแต่งไปตากสี 2, 3, 4, 5, 6, ่ห้าหกเจ็ดสิบคนนะต่อไปหลวงพ่อสะทองหลวงพ่อสะทองลุกมาด้วสิบคนนะเขาเรียนไปอีกคนหนึ่ง สี่คนพวกคนนี้นะอ่าพอใส่ทองมาตรงนี้อย่าเพิ่งใส่หมวกพอใส่ทองมาตรงนี้เลยยังไม่หนาวเลยเออเราตรงนั้นเอาผู้ชายลุกขึ้นมาโยงผู้ชายอีกคนหนึ่งเกาะจอดตรงนั้นผมพอใส่ทองมาตรงนี้อ่าอ่าโยงผู้หญิงลุกจอดเลย ผู้หญิงเดี๋ยวกลุ่มใหม่ก่อนผู้หญิงกลุ่มใหม่ก่อนต่อเอาผู้ชายไปดิรู้จักเป็นผู้ชายนะเดี๋ยวผู้หญิงอีกเจ็ดผู้หญิงอีกเจ็ดผู้หญิงกลุ่มใหม่เจ็ดนี่ผู้หญิงกลุ่มใหม่ก่อนผู้ชายมาข้างหน้าผู้ชายทั้งสองคนมาข้างหน้าผู้หญิงถอยไปอย่าให้ชิดอีกต่อไปตั้งสติที่สติเริ่มไม่เคยดี เดี๋ยวอย่าเพิ่งเดี๋ยวเพิ่งไปเดี๋ยวตามหลวงพ่อสายทองไปห่างกันประมาณสองเมตรนะอ้ครับครับคุณนรลพินเดี๋ยวเพิ่งไปคุณนลพินอยู่ช่วยหลวงพ่อครับคบนะอ้าวเอาจับหลวงพ่อสายทองไปหลวงพ่อสายทองไปจัดด้วยคนละสองคนละเมตรเพิ่งสองเมตรอ่านิมนต์จัดพไป คนใหม่ที่เหลือมากก่อนแล้วตามด้วยคนเกับเป็นแถวไปคนเรียนสิบคนนะคนใหม่ว่าข้างหน้า คนนะค่ายไหนตัดค่าสิบคนคนใหม่มาข้างหน้าเดี๋ยวอยังพึ่งไปหนึ่งสองสามสี่สิบคนตรงตรงไหนคุณอ้อมคนใหม่หมดหรือยังอาไปเดี๋ยวบอกคนใหม่ด้วยสิบคนนะไปเลย อยากไปกลุ่มนี้ยังเพิ่งไปอ่ะขยับขึ้นมาข้างหน้าเลยกูอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเราพี่เลี้ยงอย่างพี่เลี้ยงขัดข้องพราะนั้นมึง Aw, takkanan apa, betul. ใช่ไหมเหลือตรงนั้นไปกันพอ่ออาตามก็น,นกั้นไปเต่าพยองไปช่วยกันจัดช่องระยะของพ่อด้วยบางทีอาจจะกะไม่ถูกเจ่าคุณอลอพินเลยพืย่อจัดช่งองรองอองอะยะอาญิอยู่ตรงนั้นก่อนขุมนั้นยู่ตรงนั้นก่อนแต่คุณอรอพินนำนำไป